สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Fortuner นะฮะ เราจะเห็นว่าตัวนี้ Fortuner ปีมา สองพันสิบห้า ติดตั้งจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะฮะ ตัวนี้ฮะ นี่ครับ เล่นได้ครบนะครับ ฟังก์ชันเดิมตัวรถยังคงใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นเข้าเกียร์ถอยนะครับ นี่ฮะ กล้องถอยทำงานนะครับ เห็นเส้นกะระยะแบบนี้นะฮะ โอเค มาดูหน้าจอฟีเจอร์การใช้งานกันหน่อยนะฮะ หน้าจอจะประมาณนี้นะครับ เล่นได้ สอง แอปใน หนึ่ง หน้าจอเลยนะครับ ตัวนี้หน้าจอสวยมากครับ แรมสอง รอมสามสิบสอง เวอร์ชันสิบ นะฮะ โอเค เดี๋ยวลองดูฮะ เราเปิดอะไรไปบ้างนะครับ นี่ครับ เราเปิด YouTube สามารถที่จะเลื่อนไปฝั่งนี้ได้นะครับ เปิดเป็น สอง แอปได้เลยฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็ Play Store นะฮะ ปิดได้นะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นเพลงนะครับ เราสามารถเลือกฟังเพลงได้เลยนะครับ และเพลงก็ยังคงใช้งานในส่วนของนี่ฮะ วอลลุ่มนะครับ พวงมาลัยได้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็เล่นได้ครบเลยนะฮะ ก็สำหรับใครนะฮะที่มีความสนใจนะครับ ที่จะเล่น สอง แอปแบบนี้ใน หนึ่ง หน้าจอนะครับ ตอนนี้เล่น YouTube ฝั่งนี้เล่นเพลงนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือที่ YouTube Studio ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการปิดให้กดกึ่งกลางหน้าจอไว้แล้วก็เลื่อนมานะครับ เลื่อนไปฝั่งไหนฝั่งนั้นถูกปิดนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ อ่า ในขณะเราเล่นอยู่เราลองเข้าเกียร์ถอยดูฮะ ระบบเดิมตัวรถยังคงใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ฮะ แบบนี้เลย สนใจสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ